โอเคก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับทำ quest เปลี่ยนอาชีพ Assassin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจจะเล่น Ass นะครับผม เบื้องต้นก็ให้เพื่อนทำการอัพ skill job ให้ครบเลยนะครับผมอันนี้ใครจะเล่น job ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะทำ quest เหมือนกันนะครับผมส่วนที่ต่างกันก็คือของรางวัลที่เราได้ตอนที่เราทำ quest เสร็จนะครับผมจะได้ของรางวัลไม่เหมือนกันโอเคทีนี้ก็ให้เพื่อนมาที่ map Sandman นะครับผมแล้วก็มาตรงกลางครับ มาตรงกลางนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะเป็นปราสาทมันจะเป็นเหมือนทางเข้าอย่างนี้ก็เข้าไปเลยนะฮะ ทีนี้พอเข้ามาเนี่ยก็เดินไปให้สุดนะครับจะเจอ ตาแก่ชุดน้ำเงินนะเราก็ทำการคุยกับเขาไปเลยนะครับพอคุยเสร็จเนี่ยพอมา map ที่2เนี่ยก็ ให้สังเกตดีๆว่ามันจะมี NPC ยืนอยู่ตรงขอบนะครับให้เราเดินไปใกล้ๆนะครับผมมันก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาเองแล้วก็คุยไปนะครับ จากนั้นเขาก็จะ warp เรามาที่อีกห้องนึงนะครับผมก็ให้เราเดินตรงเข้าไปเลยนะครับผม มันขึ้นอันนี้มาเราก็กดคุยไปนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่2นะครับผม จากนั้นกดคุยไปเรื่อยๆนะครับผมเลือกหัวข้อแรกกดคุยไป ส่วนหัวข้อนี้ก็เลือกเอาสุดท้ายนะครับผม ทีนี้ NPC เนี่ยก็จะถามคำถามกับเรานะครับผม ใครได้ชุดไหนก็สามารถดูคำตอบจากที่หน้าจอผมตอบตามได้เลยนะครับผม ทีนี้พอเราตอบคำถามเรียบร้อยก็เดินเข้าไปใกล้ๆ NPC นะครับเขาก็จะขึ้น pop up คุยกับเราอีกรอบนึงนะครับ ก็ทำการกดไปที่ NPC อีกทีนึงเขาก็จะส่งเรามาที่ห้อง warp อีกห้องนึงนะครับผมจะมี NPC โจรผมแดงยืนอยู่ ซึ่งห้องนี้ก็ง่ายๆครับก็ให้ทำการเดินตรงกลางเลยนะครับผมแต่ว่าเดินหลบมอนหน่อยนะทำยังไงก็ได้ให้มันเดิน ไปที่จุดด้านล่างของ map นะครับผมจุดด้านล่างของห้องเนี้ยโดยที่ไม่ตายนะครับผม โอเคก็เดินตรงมาเลยนะครับเดินมาใกล้ๆ NPC ก็จะขึ้น pop up ก็ถือว่าเป็นอันผ่านนะครับผม ทีนี้ก็จะส่งมาที่ map ต่อไปเราก็เดินลงบันไดไปเลยครับ พอมาถึงแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาวงกตล่องหนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีเดินให้นะครับผมตามที่หน้าจอเพื่อนๆก็สามารถดูแล้วกดเดินตามจุดเดินตามสี เดินตามที่ผมขึ้นรูปมาให้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ พอเราเดินมาถึงเนี่ยก็ทำการคุยกับ NPC เลยนะครับผม คุยไป เลือกหัวข้อที่2นะครับ แล้วกดไป กดต่อไป เลือกหัวข้อแรกนะครับ เลือกหัวข้อที่3นะครับ เลือกหัวข้อที่2นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดคำถามที่เขาถามเราก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับ โอเค ทีนี้คุยไปเรื่อยเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกอาวุธนะครับผม โดยที่ถ้าคนที่เล่นจ็อบ50จะมีอาวุธให้เลือกนะครับผม อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอาวุธอะไรนะครับ โอเค ทีนี้พอเรารับอาวุธเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะส่งเรามาที่ห้องนี้ ห้องแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ห้องที่มี NPC ตาแก่นะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วก็คุยกับตาแก่เลยนะครับผม พอคุยเสร็จเราก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin เรียบร้อยแล้วนะครับผม แค่นี้เราก็สามารถเอาตัวละครเนี่ยไปเล่นต่อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปไหนก็ฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วย แล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ